มันเสร็จหรือยัง
เชิญเชิญเชิญอีกรอบนึง
ฮะ
เชิญอีกทีดิ เดี๋ยวไข่มดอหย่างนี้ มดไข่อ๋อกดเริ่มเลยกดเริ่มเลย
รอบนี้เอาสัก10ตัว
สายเติมสายฟรีสายเติมมา
เรามีอยู่ของฟรีไง
ดีแล้ว
ดีแล้วเล่นได้ขนาดไม่ยิงไม่ได้ ขนาดตั้งลงมาระยะใหญ่
ปืนพกนี่แจกเขาตลอดเลย
อืม
มาแล้ว ตอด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  ตอดทีละเล็กละน้อย
เอ้ยมันวาร์ป
เออ ตอดมันก่อนมันชาร์จไม่ได้ โอ้โดนด้านข้าง นี่ล้มหนึ่งแล้ว
เอาของมันไหน
ออกมาเป็นตี้นี่โอ้ด้านข้างด้านข้างด้านหน้า
ไหนไหน
ออกไม่ได้เลย โอ้ชุบได้นี่
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆหน่อย อยู่เฉย
โอ้โห อยู่ด้านข้างสองตัวเนี่ย มันยิงมาชาร์จแล้วยิงมัน
โอ้โห
โอ้โห
ว่าจะลากขึ้นหัวไม่ขึ้นเลย
ตาแรกเราควรที่จะอ่อนนะฮะอ่อนให้มันก่อนตาแรก
เอาไปเพื่อนเลย
เออ โอ้เพื่อนพกโหด มาแล้วมัดเลย สามตัว
ที่
สี่
ที่
ขอโทษ
เอาเพื่อน
ขอโทษสี่ตัวเต็ม
เรายิงดูต่อ
700เอง 1,600 1,600แล้วนี่ เป็นรุ่นหรือเป็น
มาตรงนี้
ระยะห่างอยู่ ซื้อเป็นปืนห่างๆ มาอ้อมมาแล้วมาอ้อมมาแล้ว เขา โอ้โหพี่เห็น โอ้ยพี่เห็นเขายิง โอ้โดนหัวโดนหัว จะตายแล้วมันอ่ะมันจะตายแล้ว ปล่อยกู โอ้โห
อ้าวชุบได้ไง
ได้ไงเนี่ย
อ้าว
คุณได้เล่นปะเนี่ย
ทำไมผมไม่ได้ยิงใครเลยเมื่อกี้
1,400อ๋อเงินหมดแล้ว
ซื้ออะไรไม่ได้
ลง ลงไปซื้อเกาะก่อน สายจุก มันมาแล้ว ไหนเพื่อนไหน ชาร์จอะไรต้องควรให้เรา ในบ้านเหรอ
แตกก็ดิในบ้านในบ้าน
มัน ไม่มีปืนชาร์จอะทำไงดี ไปไล่ลงมา
ลงขึ้นไปเลย
ไปแจกเหรอ
เฮ้ยบอลล้มบอลล้มพี่ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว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 
เจ็บ
เร็วเร็วมันมี ตายเลยมันไม่มีปืนชาร์จไง อ้าวไปเลย สวย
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 ในปืนชาร์จ
ปืนชาร์จอยู่ที่ผมไงเออมาอยู่ไหน เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
มันอยู่ไหนข้างล่าง
ไม่รู้เลย
ของ โดของกัน ได้ยินเสียงชักปืนนะ
อยู่บนหลังคาเปล่าวะ เดี๋ยว เละเละ โอ้โห
ยิงหัวนี่
โอ้โหตังหมดเลยโอ้
รวยเกินอ่ะจะทำยังไงดี
เอ้าทำไมเพื่อนตายอ่ะ
ก็ออกจากเกม
ฮะ
ก็ออกจากเกม ใช่ใช่
ตาย ไปไปไป
ไหนวะ
ดาวแล้วมันดาวแล้ว แตกแล้ว โอ้ยหลัง
เฮ้ยหลังหลังหลัง
หลังเข้าผมเนี่ยสองตัวเลยมามามา
โอ้ตายเลย
โอ้เหลือเพื่อนคนเดียว
เฮลเฮล เฮล
เดี๋ยว
มันมาหาเราก่อนวะ
ตาย มันระวัง
ขอโทษที
มันซ้ำผมแล้วนี่หว่าโอ้โหตาย ระวัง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  เฮ้ยโอ้โห
มาแล้ว
ตายวอลจริงด้วย
มาเลย โอ้ยมันติดหัวเลยเนี่ยนัดหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ย เฮ้ยมันสวยว่ะ
เพื่อเราสู้ได้
เราสวยอยู่แล้ว เล่น AW ด้วยไง เดี๋ยววงก็บีบมัน มาไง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  มาแล้วมาแล้ว
ไม่โดน
โอ้โหโดน
ลูกซองลูกซอง อ้าว ตายวงนี่ เสียชีวิตวงแล้ว ตาย โอ้ใส่ลูกทัน 3-1กันนี่โหดจัง
จังผู้หญิงผู้ชาย
ปืน ดีแล้ว
ทำไมทำไมมันฆ่าตัวตาย
เออ แต่มันฆ่าตัวตายวะ
เราเหลืออยู่แค่นี้ไงมันถึงคืนไม่ได้
อย่ามึงชาร์จอย่ามึงชาร์จ ใจเย็นพ่อหนุ่ม ตรงไหนวะ อ๋อมันมีบังเกอร์อ๋อ ตัวหนึ่งมันไม่เล่นแล้วนี่ ทางเขาก็ออกไปตัวหนึ่ง
เฮ้ย ไม่ออก
ก็ตายหมดแล้วนี่
เออ
ผมโหดนี่
ไม่ออก
โหดเกินนะโหดเกิน
ผมขอแก้มือใหม่ได้ไหม คุณยิงเยอะกว่าผมได้ไงวะไม่น่าจะใช่นะ
ใครเนี่ย BAL
มีเพื่อนไหมชวนเพื่อนไปด้วยเลย
ไม่รู้ว่าใคร
เชิญเลยเชิญเลยนะโอ้ไม่ทันเนี่ย
มันไม่ขึ้นรูป แรนดอมเอาเลยเผื่อเจอสาวๆ ปืนพกนี่ไปเลย ติดกล้องไปเลย เปลี่ยนแนวแล้ว ตาแรกจะไม่แพ้
สวัสดีเพื่อนๆ
สวัสดี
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 สวัสดีครับ
ครับ
เฮ้ยมันโผล่แล้ว
สวัสดีครับ
ครับ
มันโผล่แล้วมันโผล่แล้ว
ไหน อะไรสีเขียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีก๊อจิ ก๊อจิตาย เกมแล้วกูเกมแล้ว
เวลาคุณหัวได้ไหมไหนทำไมนะ โอ้โหมัน
อยมาเหรอ โอ้โห
เอ้ามาชุบผมนี่เนี่ย
ชนะเฉยเลย
ก็จีชุบก็จี อืม
ตื่นไหมนะ
ยังไม่เล่นเกม Free Fire
ก็จินะเขาบอกว่าก็จิพี่ก็จิ
พี่ก็จี
อืม
ดูน้อง
ผู้หญิงผู้ชาย
เด็ก
เป็นกระโปรง
<laughs> เด็กเรียน
ผมอยากได้ชุดก็จีอะแต่ผมไม่ได้
ผมเป็นผู้เล่นเก่าไง
ใช่ไงผมก็เพิ่งเล่นไงผมเลยไม่มีไง
ผมเคยเล่นแต่นานๆแล้วนานนู่น
แต่ก่อนผมเล่นเกมไม่เป็น
ตอนที่เด็กเห่อไหมเขายังไม่เล่นกันผมเล่นมา
นี่อย่าเกินน้อย
อืม
เฮ้ย
ดาวไป อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน
มันจะชุบเพื่อนมันเข้าฝั่ง
เหี้ย โอ้ย ก็อ่อนเกินนะบางทีอะ
ผมยังไม่ได้ยิงสักตัวเลย รีบตายไปไหน อืม ผมรีบหาตัวเลย
เฮ้ยมันมาทางเราอ่ะช่วยด้วย
ไปล้ม
หลังไอ้นี่หลังเสาไฟฟ้าเนี่ย หลังเสาไฟฟ้าทำไงยิงมันได้วะ
ข้าวมันออกไปแล้วไม่เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหหลังตัว
เฮ้ย
จีก็
โอ้โห
โอ้โหหลังเลย
อ่อนให้ตาหนึ่ง
แล้วมันไปชุบแล้ว
อืม อืม
เพื่อนเรายังรอดอยู่บึ้ม เออแจ๋ว มีอีกมีอีก ข้างหน้า บึ้ม แจ๋ว
โอ้
อีกตัวโอ้โหมันขึ้นแท่นเลยว่ะ
เฮ้ยมันมีสองตัว
โดดยิงโดดยิง โดดยิงข้างๆ เอ้ยเอ้ยอย่าอย่ามันจะฆ่าเพื่อนแล้วนั่น เลือด เลือดไม่เต็ม ปั๊มยามันปั๊มยา
ยาหมด
บึ้ม
โอ้โห
แจ๋ว
เกือบ มันเกือบแตก เราอะแตกเลย
ปืนกูหมดคลังเลย เฮ็ดแม่
ไม่มีเลยปืนอื้อหือ
ปืนไม่มีเลยว่ะ ตามเมื่อกี้นี่ย่อยยับเกิน
กินน้ำตาไปแล้ว
เฮ้ยมา ดันดันดันไปแบบสี่คนหาคนเนี่ย
ใช่ปะ
เดี๋ยวผมหาทางนี้รอให้ มึงรอนะ
คิด
ไม่ต้องให้รอไปมึงรอ
ผมรออากาศอยู่แล้ว เฮ้ยอยู่ใน
แม่
โดมอ่ะ
นี้สวยสีแดงเชีย
อยู่ในโดมก็มี ข้างบนก็ปล่อยมันไปดิ
ไม่ฝั่งนู้น
ไปทางนี้ก็ได้ พวกคุณ ไหนล่ะ
วิ่งขึ้นบนแล้ววิ่งขึ้นบนแล้ว
แล่นนำเลยนะ
ว้าว
มันเจ็บมันเจ็บ
หัว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างบน
ตามกูมาตามกูมาผมกำลังจะขึ้นไป
เอามันนอนมันนอน มันนอน2,800อ่ะปืนรุ่นน้องหน่อยปืนรุ่นสักหน่อย
เด็กตายเดี๋ยวไม่ชนะได้เลย นี่โดน
ไม่รูดแล้วผมมีลูกซองแล้ว
ซื้อของเป็นนี่เหลือ0 บาทเลย ยาวไป
ยามายามา
ดื้อแล้ว
โดนเหรอ
ไงเนาะ
โอ้โห สองทางเลยพี่น้องแมว
โอ้โหมาสองตัว
<laughs>
พี่น้องพัดหน้า โอ้มาสองตัวเลย
มีการด้วย
ก็จีตายแล้ว
ตายเราจะตาย นั่นนั่นนั่นข้าง เกมมันค่อยตึงหน่อยเขาบอก
อ๋อ
อืม จะชนะอย่างเดียวไม่ได้เขาบอก
ผมจะสมศักดิ์ศรีนะ
อืม
ยิงลม
ไม่เอาแล้วสกาผมเล่น AWM เนี่ย
เอาข้าวลง
เอ้า
นะคะ
ทำไมไปนอกวงได้ล่ะ
เขาเปียง
มันวิ่ง
บ๊ายบาย
ไปก่อนเพื่อนเลย เอาขึ้นราคาไปแล้วบัดนี้ เน็ตมันแหลกอยู่ด้วย
วังก็พออยู่ตรงของคา บอกมาแล้ว โอ้ยิบหายมันใช้ยังไง
เอ้ยฉันชักปืน
ยินอยู่ท้อง
บ้านแอลบ้านแอล
ไม่เห็นได้
บ้านแอลใช่ไหมครับ
มันวิ่งไปแล้ว เอ้ยโดนโดนโดน
เด็กอย่าออกมา
โทษที
เด็กมาอยู่ฝั่งนู้น เด็กมาอยู่หลังบ้านฝั่งนู้น
ดีจ้ะ ที่ไหนตัว
ไปก่อน
จีล้ม
โอ้ยคุณไม่ชวนเลยนะกาฟิว
ตายแน่นี่
กาฟิว
นี่มันวิ่งมาช่วยกันแล้ววิ่งมาช่วยกันแล้ว
ไอ้อ้าว
พวกคุณเล่นไม่ชวนเลยเนาะ
ดีแล้ว
โอ้ยผมล้ม
ผมมาแล้ว
มาช่วยกันมาช่วยกันมาช่วยกัน
โอ้โหคุณ ก็ได้
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ก็ได้
ข้างเนี่ยไอ้ก๊อตจีอยู่ข้างกำแพงเนี่ย
เฮ้ย โอ้หลาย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 โพด หลายโพดจะยิงตัวไหน
โอ้ย
อ้าวตึงแล้ววันนี้ตาสุดท้ายแล้ววันนี้
ตึงตึง เฮ้ยแม่งนี่หว่า
เออเออเออบัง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 
เอาวิ่งมา
บังเออ บึ้งบึ้งบังอีกบังอีก
เฮ้ ย
ระเบิดมาบ่เขาบ่ฮอดเอาเขามา ตายตายเรียบร้อย โอ้ยค่าระเบิดค่าระเบิด
เอง
เอาไหมไหม
เกมตึงเพราะ
ไปช่วยมันช่วยเราไม่หมดหรอกเลย
ปืนกูไม่มี ปืนรูดปืนยังครบแล้ว เอาจริงเลยได้ที่นี่
อะไร ไอ้บิ๊กมีใครไม่รู้สองคนเนี่ย
เดี๋ยวอ้อมนะ
ไปด้วยกัน
บิ๊กจะออกไปไอ้เชี่ยว
เว้ย มันโผล่มาด้านกลางนี่แล้ว เดี๋ยวรอตัวอื่นก่อน
มันออกไปคนเดียว
เฮ้ยมันมาหลายตัวแล้ววะ
วิเห็นแล้วเห็นมัน
เห็นแล้วไงเห็นแล้ว
ไปดีกว่ามันไป
เดี๋ยวจะบักกี่รถแม็กว่ะ
เฮ้ย
ยิงยาไปแล้ว
เยอะว่ะ ไปกันหมดเลย เจ็บนะตัวหนึ่ง แต่มันไม่ตาย
ว่า
มาชาร์จข้างหลังตัวหนึ่ง
ไม่
เสีย
มาแล้ว
ที่ว่า
สิมาแล้ว
ไก่ไก่พอดีนะครับ
อืม
มันยังเซ็นรถเหรอเนี่ย ได้แล้ว
ซอยยิกยิงมัน ชนะเฉย
เป็นไงล่ะ
<laughs>
ดูสกอร์ด้วยผมยิงไป3ตัวป่ะเนี่ย5ตัว เราไม่อ่อนว่ะ
ใคร เข้ามาใกล้
บ่รู้เขายังบอกว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
และ